เอาละวันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดปทุมธานีครับข่าวแรกวันนี้นะครับเป็นเหตุที่ปทุมธานีปรากฏว่ามีคนไปกินข้าวต้มกลางคืนฮะ
ค่ะ
ไปจอดรถไว้ข้างถนนกลับมาอีกทีรถตัวเองถูกยิงฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ยิงกันฮะกระสุนปืนเนี่ยไปถูกรถกระบะคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่ในซอยเทพกุญชร สี่สิบสอง ที่คลองหลวงปทุมธานีกระจกหลังแตกเลยนะครับแล้วกระสุนปืนเนี่ยก็ทะลุไปถึงกระจกหน้าก็แตกเหมือนกันคนขับรถคันนี้เจ้าของรถคือนายสลาวุธนะครับบอกว่ามากินเบียร์นะมาดื่มเบียร์จอดรถทิ้งไว้ตอนห้าทุ่มจากนั้นก็ไปกินข้าวต้มกินข้าวต้มเสร็จประมาณตีสองกำลังเดินกลับมาที่รถตัวเองปรากฏได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดปั้งปั้งปั้งนี่นะฮะ
ผมก็เอ๊ะ
วิ่งไปดูรถตัวเองปรากฏว่าถูกยิงเนี่ยนะฮะที่กระจกหน้ากระจกหลัง
เกิดอะไรขึ้นก็เลยมาดูปรากฏว่ามัน ทะลุจากข้างหลังไปข้างหน้า
นั่นแหละพี่พี่พี่ลองชี้ชี้ให้ผมดูหน่อย
แล้ว ที่บริเวณวางเท้าคนขับเนี่ยนะฮะ
เนี่ยรอยเนี้ย
มีปลอกกระสุนเนี่ยตกอยู่ปลอกหนึ่งด้วย
อ๋อคืออันนี้เลยนะที่ชี้
แล้วก็เนี่ยข้างในมันก็ทะลุมานี่เลยพี่
นะครับตำรวจเขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเอาไปตรวจสอบกันต่อว่าเอ๊ะ
นี่เลย นี่ครับ
เอ๊ะใครกันแน่เป็นเจ้าของกระสุนปริศนา
นี่ครับรอยทะลุมา
คืออันนี้คือ
อืม
ไล่ยิงกันแบบนี้แล้ว
ที่เขาคนร้ายยิงมา
นี่เขาบอกว่าเขาโชคดีมาก
ค่ะ
ถ้าเขาไม่กินข้าวต้มนะ
เออ
ถ้าเขากินเบียร์เสร็จแล้วเดินไปที่รถเนี่ย
เออ อาจจะไปพักผ่อนอยู่ที่รถอย่างนั้น
อ่า อาจจะโดน
อืม
โดนยิงได้โอ้โหนี่
ค่ะ ที่ผ่านมาเราก็มักจะเห็นว่ากระสุนก็พลาดไปถูกหลังคาบ้านอะไรอย่างนั้นบ้างนะ
อ่า
นี่ครั้งนี้ที่รถเลยนะ
แล้วไล่ยิงกันเนี่ยปทุมธานีนะฮะโอ้โหอย่างกับบ้านป่าเมืองเถื่อน
นี่ครับ
น่ากลัวมากเลยนะคะ โชคดีมากที่เจ้าของรถไม่ได้อยู่ในรถ
ที่ไม่ได้
แต่ว่าก็ต้องตามหากันต่อว่าต้นสายปลายเหตุมาจากไหนค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ ตอนนี้ YouTube matichon tv นะครับเรามีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ